วันนี้เซนจะพาเพื่อนไป Devonport ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับเซนอีกแล้วนะคะ วันนี้เซนจะพาเพื่อนไป Devonport อีกแล้วค่ะทุกคน แต่ว่าอันเนี้ยจะขึ้นไปที่ Mount Victoria นะคะ เพราะว่าครั้งที่แล้วไปแค่แบบ survey ข้างล่างไม่ได้ปีนเขาขึ้นไปดูชมวิวอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ แล้ววันนี้เซนอ่ะก็เห็นว่าอากาศมันแจ่มใส ก็เลยตัดสินใจว่าโอเค เราไป Mount Victoria ดีกว่าเนอะก่อนจะกลับนะคะ ก็คือไปถ่ายรูปสักนิดเนอะว่าเราแบบเช็คอินอะไรอย่างงี้นะคะ อันนี้ก็เดี๋ยวเราไปนั่งเรือกันจ้า นี่คืออากาศวันนี้แล้วก็เป็นท่าเรือที่เราจะมาขึ้นรถกันนะคะ ตรงนี้ นี่ตรงนี้เดี๋ยวเราเดินไปจะให้ดูบรรยากาศ ดีมากวันนี้ดีมาก เข้ามานะคะเนี่ยเราก็ดูเลยเนอะว่าไปตอนกี่โมง เช็คซิกี่โมงไหนอะ Devonport อีก3 โมงไป ใกล้แล้ว เข้ากันเลยจ้า ใกล้มาแล้วเราก็เข้าตรงนี้นะทุกคน แต่บัตรเซ็น top up มาแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็เลยแบบว่ายังมีบัตรเหลืออยู่เนอะ นี่ outfit ข้ามเกาะของเรา ในวันนี้แต่งตัวไม่สนเลยทั้งนั้นเลย นี่ Devonport 2:30ทุกคนเห็นป้ายปะ 2:30ตอนนี้กี่โมงแล้ว ก็มารอได้ตรงนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเซนเข้าไปรอก่อนจ้า บรรยากาศท่าเรือคือดีมากนะทุกคน เพราะว่าวันนี้อากาศแบบพูด8 รอบแล้วว่าอากาศแจ่มใสมากชาดาเรือเข้าฝั่งมาแล้วทุกคนก็คือเป็นลำนี้แหละ คือใหญ่มากเด้อ แล้วก็คือข้างในเป็นแอร์แบบว่าดีสุดๆนะคะว้าวไปเข้าเรือกันจ้า เดี๋ยววันนี้จะขึ้นไปข้างบนเด้อ เพราะว่าอยากนั่งข้างนอกตรงนี้ จะถ่ายแบบ long take ไปเลยนะคะว่าแบบเรือเป็นยังไงบ้าง ก็คือเรือปกตินั่นแหละทุกคน วิมีห้องน้ำนะเผื่อแบบใครอยากเข้าห้องน้ำอะไรอย่างงี้ ขึ้นไปข้างบนยังไงอ่ะลำใหญ่มากเวอร์อ้าวได้ออกมาข้างหน้าแล้วอุ้ยมุมตรงนี้บรรยากาศดีมากทุกคนแบบโคตรดี บรรยากาศรอบๆคือดีมากแบบมากๆคืออากาศมันไม่ได้ร้อนขนาดนั้นนะทุกคนมันสามารถนั่งข้างนอกได้ ดู ความวิว สุดๆฮะวันนี้ เดี๋ยวเราจะข้ามเรือไปเกาะตรงนู้นตรงนี้ทุกคนเห็นว่าข้างหลังกันในที่สุดก็ได้ข้ามเรือแล้วหลังจากที่ฝนตกแบบทุกครั้งที่จะออกมานะทุกคนวันนี้ก็คือโชคดีมากๆที่ได้มาแล้ว อีกเกาะก็คือที่เราข้ามมาอันนี้ก็คือจะเป็นตัวเมืองที่เซนอยู่นะทุกคนเนี่ยมันก็จะแบบมีตึกเยอะอะไรประมาณนี้นะคะ ว้าว ตรงนี้คือน้ำแบบ คือสีฟ้าแบบทะเลสวยสุดๆถึงแล้วเดี๋ยวเราลงกันจ้าคือไวมากประมาณ5นาที10นาทีก็ถึงแล้วเพราะว่ามันค่อนข้างไกลมากนะคะ พอเสร็จแล้วเราก็มา tag อย่าลืม tag off นะทุกคนถ้าเรา tag on แล้วใช่ไหม โอเคประมาณ4กว่าดอล ถ้าแบบมีบัตรรถนะคะแล้วเดี๋ยวเราเดิน ออกไปกันจ้า ออกมาแล้วดูความแบบแดดสะท้อนน้ำดิทุกคน ว้าว ดีสุดสุดมีร้านอาหารนะเผื่อใครหิวก็มากินได้ที่มุมตรงนี้คือดีมากอะมีร้านอาหารนะทุกคนก็คือมานั่งชิลแบบ บรรยากาศดีมากประมาณน่ารักอะ นี่เดี๋ยวจะพาเดินไปดู สวนทะเล ค่ะ เดี๋ยวตอนนี้เซน่าจะขอหาทางไปเมาท์วิกตอเรียก่อนนะทุกคนเพราะว่าวันนี้คือตั้งใจจะขึ้นไปที่เขาเลยใช่ไหมคะ แล้วเดี๋ยวถ้ามีเวลาว่างอ่ะก็จะแบบว่า พาลงมานะพาลงมาชมตัวเมืองอีกรอบหนึ่งนะทุกคนซึ่งอันนี้ก็เป็นด้านหลังที่เคยมาถ่ายรูปแล้ว ก็เดี๋ยวปะก็คือตอนนี้วนหาทางอยู่ ว่าไปทางไหนโอเคเดี๋ยวเราไปขึ้นเมาท์วิกตอเรียกันจ้าคือข้างบนอ่ะมันจะมีเป็นรูปปั้นเห็ดทุกคนแล้วเซน่าเห็นว่าเพื่อนอ่ะถ่ายรูปแล้วแบบมันน่ารักมากนะคะไหนๆมาแล้วก็เลยโอเค จัดไป ทางเดินนะก็คือจะมีห้องสมุดนะก็มานั่งอ่านได้เนอะแบบเผื่อใครไม่มีอะไรทำว่างๆอะไรแบบนี้นะคะแล้วมันก็จะมีแบบพวกร้านอาหาร แล้วก็ร้านแบบว่า souvenir ขายของฝากอะไรแบบนี้นะคะ ว้าว วันนี้คนค่อนข้างเยอะอยู่นะปกติแบบจะรู้สึกว่าเงียบเหงากว่านี้ถ้าเป็นวันธรรมดาอะไรแบบนี้นะคะ ไม่มีสวนแต่เซนคิดว่ามันไม่น่าใช่อ่ะเพราะว่ามันจะต้องเดินไปอีกนะคะ แต่ว่าตรงนี้ก็ อากาศดีมากแอบเหนื่อยอยู่ เพราะว่า เดินไกลอยู่นะคะ เซนคิดว่าทางเนี้ยแหละ แล้วเราอ่ะก็จะเดินตามทางไปนะ คือทางมันไม่ได้เป็นแบบทางตรงๆนะคะ เราก็ แค่น่าจะต้อง เดินตามมันไป <laughs> โอ้ยหอบแล้วตอนนี้ ทุกคนอยากให้ดู วันนี้ ว้าว อากาศดีมาก มีคนแบบว่าเห็นคนมาวิ่งอยู่นะคะ นี่ข้างหลังคือที่เซนาอยู่นะ ในตัวเมือง สูดบรรยากาศ ที่ ปลอดโปร่งก่อนจะกลับไปเจออากาศที่แบบว่า ไม่ดีที่ไทย โหคือแบบ มุมนี้คือที่สุดของวันนี้แล้วอ่ะทุกคนดีมาก ถ้าเห็นด้วยตาเปล่าคือแบบดีสุดๆไปเลยอะค่ะ แต่บอกเลยว่าเห็นทางอ่ะแอบกลัวอยู่ แล้วเป็นคนกลัวความสูงอ่ะทุกคนแล้วดูทางดีอย่างชันอ่ะ แล้วทางตรงนี้มันแคบมากอ่ะ น่ากลัว ใกล้ความเป็นจริงแล้วทุกคน เห็นข้างบนคนเขายืนอยู่ ใกล้ใกล้จะถึงแล้ว มันหนาวที่ร้อนอ่ะทุกคนนึกออกปะคือมันแอบไกลแอบชันอยู่ แต่ว่ามันก็หนาวอ่ะ ยังไม่เห็นสักเห็ดเลย ฝนจะตกแล้วแม่ ไหนเห็ดก่อน <laughs> มาถูกเขาหรือเปล่า แล้วดูท้องฟ้าดิ แม่งน่ากลัวมาก ในที่สุดก็เจอเห็ดที่เราตามหาแล้วเร็ว รีบเดินไป ก่อนฝนจะตก แต่ตอนนี้ไม่ไหวแล้วอะ หิวน้ำหิวข้าว หิวทุกอย่างไปหมดแล้ว นี่ mission complete แล้วนี่มันจะเห็ดแค่นี้แหละทุกคน ที่ตามหามานานก็คือแค่เห็ดอันนี้เลยเห็นว่ามันน่ารักดีนะคะ คนดูโชคดีมากคือมีแบบว่าสายรุ้งพอดีอะโอ้ย ดีสุดๆแบบแต่ว่ามันไม่ค่อยชัดเท่าไหร่แต่ว่าก็ดีมาก ทุกคนก็คือแนะนำให้มานะ ถ้าใครแบบเฮ้ยไม่รู้ว่าจะไปไหนดี แล้วก็แบบว่าอยากนั่งเรือออกมาจากตัวเมืองบ้างนะคะ เซนก็แนะนำที่ Devonport เลยนะทุกคน วันนี้เซนก็พาเพื่อนๆมาที่เมาท์วิกตอเรียนะคะ ก็คือเดินทางง่ายมากทุกคนแค่นั่งเรือแค่ 10 นาทีก็ถึงแล้วนะคะ ก็คือมาลงที่ Devonport เนอะเซนก็แนะนำที่นี่นะ มันแบบคือแนะนำเพราะว่าอะไรรู้ปะเมื่อกี้โชคดีคือแบบว่าอยู่ถ่ายรูปอยู่ดีๆใช่ปะแล้วก็มีสายรุ้งลงมาพอดีแล้วคือมันแบบ สวยมากมันดีต่อใจมากอะทุกคนก็เลยรู้สึกว่าอุ้ยดีมากเลยที่มาแบบจังหวะได้พอดีจริงๆนะคะ แล้วก็แบบบ้านเมืองโซนเนี้ยเขาจะเงียบแบบ ผู้คนเขาจะแบบโอเคอะทุกคนนึกออกปะก็เลยแบบว่า ก็แบบว่าถ้าไม่มีทำก็ข้ามมากินอาหารมาเล่นมาชมทะเล แล้วก็มาขึ้นเขาอะไรแบบนี้สวยๆนะคะ ว้าววันนี้เซนก็มาแนะนำ ประมาณนี้แล้วกันเนอะเอาจริงๆป่ะคือเหนื่อยแล้วก็รู้สึกว่าหมดแรงแล้วแล้วก็คงแบบว่าไม่ได้ไปรีวิวในตัวเมืองอีกรอบเนอะเพราะว่าเซนก็เคยลงคลิปในตัวเมืองไปแล้วนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆไปดูแล้วกันเนอะวันนี้ก็เลยขึ้นเขาพามาดูแทนนะทุกคนเดี๋ยวไปหาอะไรกินแล้วเติมพลังก่อนนะทุกคนไปแล้วบ๊ายบายไงก็ขอฝากเพื่อนกดไลค์กดแชร์กด subscribe เซนด้วยนะคะทุกคนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย หาทางลงกันตอนเนี้ย งงแล้วว่าลงทางไหนนะ